ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว
ครับไหนๆวันนี้เรามาที่จังหวัดจันทบุรีแล้วครับ เราก็ มาลุยถึง สวนทุเรียนแผงทุเรียนครับถือขึ้นชื่อในจังหวัดจันทบุรี แล้วก็รับประกันคุณภาพเลยนะครับสำหรับร้านปราณีนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
โทรมาปรึกษาได้ฮะอย่าโทรมาด่าครับ
<laughs> ตรงนี้ถนนเส้นอะไรครับคุณลุงครับ
เอ่อตรงนี้เรียกเอ่ออำเภอท่าใหม่อำเภอเอออำเภอท่าใหม่เนินสูง
อำเภอท่าใหม่โนนสูง
เนินฮะเนิน
อ๋อเนินสูง
ครับผม
ตำบลอำเภอ
ตำบลเขาวัว
ตำบลอะไรนะครับ
ตำบลเขาวัวอำเภอท่าใหม่
อ๋อตำบลเขาวัว
ครับผมอำเภอท่าใหม่
อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีนะครับ
เอ่อเอาลูกนี้พอไหมเนี่ย ลูกเดียวพอไหม
นี่ครับวันนี้เรามาซื้อทุเรียนจันทบุรีของแท้ ร้านปราณีใช่ไหมครับ
ครับผม
มีสวนทุเรียนเองเลยใช่ไหมลุงครับ
ครับผมใช่ครับ
เราทำสวนนี้มากี่ปีแล้ว
ประมาณสามสิบปีครับ
กี่ไร่ครับทั้งหมด
เจ็ดสิบไร่ครับ
โอ้โหเจ็ดสิบไร่ ปีปีหนึ่งทำเงินได้เยอะครับ
โอ้ไปเรื่อยๆครับผม รายจ่าย
มีมีมีส่งออกด้วยใช่ไหมครับ
มีครับผม
นี่นี่อะไรครับของหมอนทองใช่ไหมเนี่ยครับ
เอ่อ ครับผมไม่ได้หมอนครับ
อันนี้หมอนทองครับ นี่ถ้าคนมาก็ต้องซื้อทุเรียนเป็นของฝาก
ครับป๋า
จากเมืองจันทร์
ยังเลยเดี๋ยวแป๊บนึงผมกำลังแน่นเอียดเลย
นะครับ วันนี้อาจารย์เบสนะครับ เอมมาริสก็มาซื้อด้วยครับเนี่ยวันนี้มา เอ็ม โอ ยู แล้วก็ถือโอกาสได้มาซื้อทุเรียน เนื้อเยอะเนื้อเยอะ อันนี้กินได้เลยครับพร้อมกิน บอกกันสดๆเลยนะครับ นี่ทีมงานมาช่วยกันซื้อครับทุเรียน มีหลายอย่างสำหรับร้านนี้ครับมีเอ หมอนทองอันนี้ก้านยาวก็มีครับ ชะนีก็มีกระจิบก็มี นี่จะกินแบบไหนก็มีครับสุกสุกหามหาม มีหมด นี่กระดุมก็มีครับนกกระจิบช่วงนี้นะครับก้านยาวสวยมากครับลูกสวย ถ้าเป็นสาวๆนี่มาขอได้เลยครับ ครับ นี่ครับอยู่ติดริมถนนเลยนะครับ
ขอเวลาแป๊บ
กินวันนี้ก็มี หรือยังอีกสองสามวันกินนะครับมีมีให้เลือกแล้วแต่เราจะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแบบไหน
เดี๋ยวเลือกเลยนะแปดสิบบาทเลือกเอาเลยเอาในนั้นเลยเลือกเอาเลยนะเอาตามใจชอบเลย
อันนี้แปด
เลยโลแปดสิบเลือกเลย
อันนี้แปดสิบบาทนี่คืออะไรครับชะนีเหรอ
เอาไปหลายลูกเลยกัน
อันนี้ชะนีเหรอ แปดสิบอ่ะ
คืออะไรอะพี่ อันนี้มันคือทุเรียนอะไร
อันนี้โลละแปดสิบ ลูกเล็ก
สี่ลูกแล้วบอกว่าที่มาร้านนี้เขาเขาไม่ได้ใจครับ บอกว่าร้านนี้เขาโอเค
ๆอาจารย์เบสบอกว่าต้องลูกใหญ่
ที่จะมีชื่อ
ๆอาจารย์เบสชอบลูกใหญ่
ใช่
ๆลูกใหญ่เนื้อเยอะ นี่ลุงก็ปอกง่ายนะถ้าให้ผมไปปอกเองเรียบร้อยเลยครับ มือพังครับ
เอ่ออันนี้แบ่งเบาภาระนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไป
ร้านนี้ขึ้นชื่อที่สุดในจังหวัดนะฮะ
เออ
เพราะว่าร้านเนี้ย เขามีส่วนของเขาเอง และที่สำคัญคือเขาไม่เคยโกงลูกค้า
อืม
เขาเลยทำให้แบบคนใหญ่คนโตหรือคนที่แถวเนี้ยเขาจะมาซื้อที่กัน
เห็นไหม มีลูกค้าประจำเยอะ
หนุนมาแจกเขาได้ป่ะ
ผ่ามาเห็นเนื้อไหมครับ
โอ้เนื้อสวย
เนื้อสวยมาก
เนื้อสวยเหมือนคนปอกเลย
สวยจริง
ครับผมได้ได้ได้
เนื้อเกรดเอ ต้องรีบมาซื้อนะครับ เดี๋ยว